องค์พระธาตุนาดูนนี่ตั้งอยู่เขตทินเมืองนาดูน เดชบุญเจ้าเฮา แก้วอีสานเจ้าพุ่มบานเป็นสถานเคยตั้งพระบรมสารีริกธาตุอาวาทีของพระพุทธเจ้า บรรจุไว้ตั้งแต่นั้น ผู้ที่มาตั้งบ้านบอกว่าเดิมมีหยังฝังลงดินจนเลิกเก่าการและนั่นเนือนดินเป็นเนินสูงคอยโคกดงเค้งพวเนินว่า บรรดาผู้ตั้งบ้านบ่ทันหูเจ้าเรื่องหยัง ลายยังพอหูอยู่บ้างว่าเป็นกูสันตรัตเป็นห้วยน้องและคลองบึงอยู่ใหญ่เจ้าไล่ล้อมคนอยู่ในสมัยนั้นทำนา เป็นอาชีพคุณแม่เอ๋ยหากบ่ทุกบ่ให้ก็พอได้ว่าอยู่กิน ละพอตกถึงเดือนหาเมษาเจ้าพ้นผ่านเทศกาลเด้อผ่านพ้นมาทรงล่างเจ้ากูหลวง ลาถึงบ้านเหนือบ้านใต้ไหลลังมาทำบุญเอาบังไฟเด้อมาจุดเสียงฝนหรือฟาม บรรดาฝูงคนเฒ่ากะนำขอ